เพื่อรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต เหล่ากวีจึงเริ่มขับขาน เหล่าทวยเทพอาศัยอยู่บนโลก ท่ามกลางหมู่มวลมนุษย์มานานนับหลายปี เฮ้ ลำบากหน่อยนะเราผู้ที่ไร้ซึ่งอิสระ จะมาขอให้กวีช่วยมอบความสุขให้อย่างนั้นเหรอ ฮึด <laughs> โน้ตบางตัวไม่สามารถเล่นให้ผู้เล่นทั่วไปฟังได้หรอกนะ นั่นก็เพราะว่า จะนำมาซึ่งลมกระโชกยังไงล่ะ สายลมเอ๋ย ที่ลอยมากับสายลมน่ะ ไม่ได้มีเพียงเสียงดนตรีและบทกวีหรอกนะ